ฝึกแขนแบบไม่ถูกต้อง ฝึกกันแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ReBRAIN เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการฝึกแขนแบบไม่ถูกต้องแบบหนึ่งที่เป็นกันเยอะเป็นกันบ่อยนะครับซึ่งแบบนี้แหละที่ทำให้แขนเราแรงไม่เยอะขึ้นสักทีแล้วก็เพราะแบบนี้แหละที่ทำให้เรายกแขนได้ไม่สุดสำหรับการฝึกที่ผิดนั่นก็คือการยกแขนแบบยักไหล่ก่อนนั่นเองครับการยักไหล่เนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่เวลาเราฝึกนะยักไหล่อย่างเดียวแล้วทำให้หัวไหล่เราแรงไม่เยอะขึ้นสักทีแล้วก็ยกขึ้นไม่ได้มากกว่าเดิมสักทียกไปยกมาไม่พอปวดไหล่ปวดคอบ่าตามมาอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากที่จะต้องมาดูกันว่าตอนนี้เราฝึกยกแขนแบบยักไหล่อยู่หรือเปล่าวิธีการดูและการสังเกตการเคลื่อนไหวก็คือเวลาตอนฝึกนะครับที่เรายกแขนขึ้นเนี่ยเราจะดูการเคลื่อนไหวเริ่มต้นนะการเคลื่อนไหวเริ่มต้นของการยกแขนนะครับควรจะเกิดขึ้นที่ช่วงแขนไม่ควรจะเกิดขึ้นที่บ่าคอที่ยกขึ้นลองสังเกตดูนะครับว่าตอนนี้ที่เรายกแขนเนี่ยคอบ่ายกขึ้นก่อนที่แขนจะเคลื่อนไหวหรือเปล่าถ้าเกิดใช่ตอนนี้ฝึกผิดแล้วครับมาฝึกกันใหม่นะถ้าเกิดไม่ใช่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้แขนเคลื่อนไหวขึ้นก่อนแล้วคอบ่าค่อยเคลื่อนไหวอาจจะช่วยตามมาทีหลังได้นิดหน่อยไม่ว่ากันหลังจากนั้นครับพอเรารู้แล้วว่าเราทำไม่ถูกต้องหรือว่าการฝึกที่เราทำมาผิดนะครับต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่เกิดอาการแบบนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วครับกล้ามเนื้อหัวไหล่เราแรงน้อยลงเนาะจากการสั่งการหรือว่าปัญหาที่สมองเนี่ยแหละแต่ว่ากล้ามเนื้อคอบ่าส่วนใหญ่แล้วจะถูกกระทบน้อยและทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นคอบ่าก็เลยจะมีการสั่งการที่ดีกว่าเวลาเราสั่งการให้ยกแขนกล้ามเนื้อคอบ่าก็เลยทำงานก่อนใครเพื่อนเลยทำให้เกิดการยักไหล่ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเกิดการยกแขนตามมาทีหลังนะครับซึ่งมันก็จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อคอบ่าแทนกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อหัวไหล่ก็เลยแรงกลับมาได้ไม่เยอะนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องมาจัดการปัญหานี้กันให้ได้ถ้าเกิดเราจัดการไม่ได้แขนเราก็จะไม่แรงเยอะขึ้นถ้าเราจัดการไม่ได้เราก็จะมีปัญหาปวดคอบ่าปวดไหล่ตามมาในอนาคตนั่นเอง วิธีการจัดการครับผมแนะนำว่าเริ่มปรับการออกกำลังกายให้ง่ายก่อนแล้วก็กระตุ้นการเคลื่อนไหวของหัวไหล่และแขนก่อนนะครับสังเกตการออกกำลังกายให้ดีนะเวลาเรายกแขนเนี่ยต้องให้แขนเคลื่อนไหวก่อนแล้วก็ท่าออกกำลังกายที่ง่ายในการเริ่มต้นเนี่ยก็คือลองฝึกท่าแนวระนาบใช้สเก็ตบอร์ดมือตามคลิปวิดีโอที่เคยแนะนำและเคยสอนกันไปนะครับอ่าอันนี้การฝึกแขนไหล่นะครับพอฝึกด้วยสเก็ตบอร์ดมือเนี่ยเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวไหล่ที่มากขึ้นกล้ามเนื้อหัวไหล่มีแรงเยอะขึ้นเราค่อยมาฝึกยกแขนในระยะต่ำๆยกแขนข้ามขา ยกแขนข้ามต้นขาโดยที่การเคลื่อนไหวจะต้องเกิดที่แขนก่อนการยักไหล่เสมอถ้ายังไงอยากให้ลองกลับไปดูคลิปการฝึกกันนะครับแล้วก็ถ้าฝึกได้ดีแก้ปัญหายักไหล่ได้เนี่ยฝึกไปเรื่อยๆหัวไหล่เราจะมีแรงเยอะขึ้นเราจะยกแขนได้มากขึ้นแบบไม่ยักไหล่แล้วถ้าเกิดฝึกได้เต็มที่เลยเนี่ยเราจะยกแขนได้สูงมากกว่าเก้าสิบองศานะครับถ้ายังไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยถ้าใครมีคำถามพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับใครทำได้ดีกลับมาบอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ReBRAINลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะเราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้านะคะใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะหรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะให้ความรู้นะครับพวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมองมีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการนะครับแล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมองอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ